สวัสดีครับ ร้านสะพานเหล็กออนไลน์ วันนี้มานำเสนอเกมของเครื่อง Game Boy Advance SP นะครับ ก็จะเป็นเกม Super Mario Bros. 2 ภาคนี้ก็สามารถเลือกได้ 2 ตัวนะครับ Mario กับ Luigi ตัว Luigi นี่ก็จะ ตัวสูงกว่านิดนึงนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้มีเสียงเบรกนะเวลาเบรก ภาค 2 นี้เริ่มจาก ดิสนะครับ Disk System ดิสแดง ภาคนี้นี่ ตรงนี้ก็สามารถทำ one up ได้นะครับ ส่วนเวอร์ชันของ Game Boy Advance จะมีกิมมิค Easter Egg เล็กน้อยเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับ ภาคนี้จะมีเห็ดพิษห้ามเก็บนะครับ นี่เก็บแล้วก็จะตาย เดี๋ยวเรามาสอนเทคนิค เล็กๆน้อยๆของ Game Boy Advance นะครับ ที่เขาใส่มานะครับ ขั้นแรกปิดเครื่องก่อนครับ แล้วก็กด A กับ B ค้างไว้แล้วเปิดเครื่องครับ หน้าจอจะเป็น Disk System นะครับ ให้เราหายคิดถึง ก็คือต้นกำเนิดของเกมภาคนี้นะครับ เริ่มมาจาก Disk System นี่เองนะครับ ดิสแดง ก็จะเป็นน้องมาริโอกับลุยจิออกมาสลับกันปิดเปิดไฟนะครับ ก็น่ารักน่ารักไปอีกแบบนะครับ แล้วก็กดปุ่ม B ปึ๊บ ก็จะเป็นเสียงใส่แผ่นดิสนะครับ โอเค ก็เป็นกิมมิค เล็กๆน้อยๆของทางเกมนี้นะครับ ที่เขาใส่มานะครับ เล่นเกมให้สนุกมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ